สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับโอเรือใบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะผมจะมาพูดถึง ประเด็นต่างๆนะครับ ประเด็นของเกมเมื่อคืนก็เป็นประเด็น สำคัญนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ก็มีประเด็นแรกที่ผมจะพูดคือผลฟุตบอล แล้วก็ ผลหลังเกมของแมนซิตี้หลังจากแพ้คาบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้แบบช็อกเลยครับนัดนี้ช็อกมาก แต่ก็ แป๊บก็คิดว่ามีทางแก้ไขได้ในเกมนี้นะครับส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือวิเคราะห์ผมอยากวิเคราะห์เกมอาร์เซนอล ที่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลในคืนนี้ครับเป็น Monday Night ครับคืนนี้เป็นบิ๊กแมตช์จริงๆครับเป็นแมตช์ที่ว่าน่าดูน่าชมมากครับในนัดนี้ มาเริ่มกันต้นมาเริ่มต้นกันเลยนะครับวันนี้ เอา ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้ลีดยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองสเปอร์ครับเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้ดราม่ามากนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ว่ามูรินโญ่นี่ควันออกหูเนี่ยนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่มาถูกลูกจุดโทษนะครับ เกมนี้สเปอร์บุกแบบโอ้ย ผมไปดูสถิตินี่แบบบุกแบบไม่ยั้งเลยครับบุกมากครับแต่ทำไม่ได้เองครับยิงตรงกรอบสิบสองครั้งนะครับยิงเข้ากรอบตรงๆครับสิบสองครั้งแต่ไม่สามารถทำได้ครับ คู่ที่สามแมนซิตี้ครับพลิกล็อกครับพลิกล็อกมากครับเต็งหนึ่งเปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อห้าครับนัดนี้แมนซิตี้ถูกจุดโทษถึงสามลูกนะครับเป็นเป็นผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ทีมเราแพ้ในเกมนี้นะครับ คู่ที่สามเวสต์แฮมครับคู่สุดท้ายของเมื่อคืน เมื่อเช้าวันนี้ครับ เปิดบ้านชนะวูฟครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับคู่นี้ว่าวูฟที่ว่ากุนซือ อย่างวูฟจะมาพ่ายกับเวสต์แฮมถึงสี่ประตูต่อศูนย์นี่คือมันเป็นฟอร์มที่ ไม่น่าเชื่อนะมันพลิกล็อก มากครับหลายคู่เมื่อคืน มาเริ่มประเด็นแรกกันเลยนะครับ ประเด็นหลังเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนะครับผมนั่งดูอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ในเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ แมนซิตี้เปิดบ้านนะครับเมื่อคืนรับการมาเยือนเลสเตอร์ครับ ในช่วง แมนซิตี้นี่เปิดเกมมา ได้ดีมากครับในช่วงแรกสี่นาทีที่สี่ครับเป็นริยันมาเลสครับยิงเข้าไปก่อนนะครับในเกมนี้ เอ่อช่วง นาทีแรกถึงนาทีสามสิบนี่แมนซิตี้ต้องการประตูที่สองมากเลยนะพยายามบุกแบบ ไม่ยั้งนะคือว่าตอนนั้นเป็นเกมของแมนซิตี้หมดครับเป็นการครองบอลหรือว่าการเข้าทำแมนซิตี้นี่คือมีโอกาสมากมายแต่ว่าทำกันไม่ได้ครับคือลูกทีมนี่ ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องบอกว่าเมื่อคืนนี่ เน้นเกมบุกมากครับต้องการประตูที่สองโดยเร็วครับ แต่ก็ ทำไม่ได้ครับเลยมาเสียจุดโทษ ท้าย เกมนะครับ นั่นคือเป็นจุดเปลี่ยนครับในจุดโทษที่ว่าไคล์ วอลเกอร์ไปเข้า ทางด้านหลังเจมี่วาร์ดี้ครับทำให้เป็นจุดโทษครับแล้วก็เจมี่วาร์ดี้ยิงเข้าไปไม่พลาดครับลูกนี้ก็คือแน่นอนครับ มาเริ่มต้นครึ่งหลังครับแมนซิตี้ก็เปลี่ยนแท็กติกนะครับโดยเอา เฟร์นันโยออกนะครับแล้วก็เอาจอห์นนี่ดิลแลป ลงมาครับเป็นหน้าเป้านะครับเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังแต่เกมในครึ่งหลังนี่เปลี่ยนไปมากแล้วครับ เริ่มต้นมาเพียงไม่กี่นาทีครับแมนซิตี้ก็ ถูกประตูที่สองเลยครับ ลูกนี้เนี่ยเป็นเจมี่วาร์ดี้โอ้โหเข้าทำอีกแล้วครับยิงประตูที่สองตัวเองครับลูกนี้เป็น ผมนึกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นคนคอสเข้ามานี่เป็นแบ็คนะครับแบ็คตัวตัวใหม่ครับ ที่ว่าแบ็คเข้ามาตัวใหม่ครับคอสบอลเข้ามานี่คือว่าเลสเตอร์ไม่ต้องนึกถึงเบนซิดเวลเลยนะครับเมื่อคืนที่ว่าลูกนั้นที่คอสเข้ามาให้เจมี่วาร์ดี้ยิงครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนที่สามครับแมนตี้มาถูกจุดโทษที่สองครับ จุดโทษที่สองนี่ มาโดนจากอีริกกาเซียนะครับลูกนี้อีริกกาเซียไปเอ่อ ผมมองจาก โดยรวมในเกมนะเป็นการนักเตะสองคนนะครับนักเตะสองคนวิ่งวิ่งกันเข้ามาแล้วก็คือเหมือนกับชนกันนะครับเจมี่วาร์ดี้ไม่ได้ถูกบอลก่อนนะครับความคิดผมนะครับไม่ได้ถูกบอลก่อนนะครับเป็นชนกันแต่ว่าไมเคิลโอลิเวอร์ก็คือชี้ให้จุดโทษทันทีเลยครับคือชี้จุดโทษเลยครับว่าลูกนี้ต้องเป็นจุดโทษแล้วก็ ไม่เหลือครับเจมี่วาร์ดี้สับ เข้าไปเรียบร้อยครับแล้วก็เป็นแฮตทริกแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ เจมี่วาร์ดี้นี่ฟอร์มนี่คือว่าการเจอกันมาแมนซิตี้นะครับ สิบนัดหลังสุดนี่เจมี่วาร์ดี้นี่ยิงไปถึงแปดประตูนะครับที่ว่ายิงให้ กับเลสเตอร์ในการเจอกับแมนซิตี้นะครับเป็น สถิติที่ว่า ยิงทีมใหญ่เยอะมากครับสำหรับเจมี่วาร์ดี้นะครับ จุดเปลี่ยน มาเปลี่ยนในลูกที่สี่ครับ ลูกที่สี่นี่คือว่า ลูกที่สี่นี่ต้องยอมรับเขาครับว่าเขาเข้าทำได้ดีมากครับเพราะว่าไอ้ ลูกที่สี่นี่เจมส์แมดิสันยิงเข้าอย่างสวยงามมากครับลูกนี้ต้องยอมรับเลยว่าไม่มีข้อสงสัยครับ แล้วก็เราตามมาเสมอได้ในนั้นเรามาตีเป็นลูกสี่ประตูต่อสองใน ช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่แปดสิบห้า แปดสิบหกเนี่ยครับโดยการเปิดเข้ามาของริยัดมาเลสและก็เป็นนาธานาเก้ครับโขกประตูแรกแล้วก็ทำประตูแรกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับในสีเสื้อแมนซิตี้ที่เข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้นะครับ และยังไม่จบเท่านั้นนะครับ <coughs> เกมทำท่าว่าจะจบในสกอร์สี่ประตูต่อสองครับแต่ว่า มาจบที่ลูกสุดท้ายครับเป็นเบอร์กาลองแมนดี้นะครับ ได้ เบียดกันครับ เจมส์เมดิสันครับลูกนี้ก็คือผมมองว่ามันมัน ลูกนี้นี่คือผมมองว่ามันไม่น่าได้จุดโทษนะครับความคิดผม ลูกนี้คือมันไม่มันไม่ได้เจตนาว่าเป็นนักเตะสองคนกำลังเบียดกันอยู่ครับคือเป็นการแค่ว่าโค้งแขนไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรกันนะครับแต่ก็คือถูกจุดโทษลูกที่สามทำให้แมนซิตี้ถูกไปห้าประตูต่อสองครับคือว่าพลิกล็อกและเป็น พลิกล็อกครั้งใหญ่มากครับในเกมนี้ ถือว่าเป็นความพลิกล็อกที่เหลือเชื่อครับ เมื่อวานผมให้ความคิดเห็นผมคิดว่าแมนซิตี้ชนะมากครับเพราะว่ากูรูต่างๆนี่คือมองว่าแมนซิตี้ต้องชนะครับแต่ว่าตอน line up นักเตะออกมาตอนแรกนี่ผมเห็นจอห์นสโตนนี่สภาพร่างกายไม่ผ่านความฟิตนี่คือว่า ผมมองจุดนั้นแล้วครับว่าเป็นอีริกาเซียมาจับคู่กับ นาธานาเก้ครับเพราะว่านาธานาเก้ก็ยังใหม่อยู่นะครับยังเพิ่งเข้ามาเริ่มต้น เล่นกับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ครับถึงอีริกาเซียแกก็เพิ่งอายุสิบเก้าปีครับ การเอาอีริกาเซียมายืนคู่กับ นาธานาเก้นี่คือว่าผมมองว่าสองคนนี้ยังน่าจะปรับเข้ากันไม่ได้ครับ ส่วนคายวอลเกอร์ไม่ต้องห่วงครับคนนั้นนี่แน่นอนอยู่แล้วเขาเล่นได้ดีในตำแหน่งเขาแต่ข้อผิดพลาดของเรานี่คือว่าเมนดี้จับบอลพลาดไปเยอะเมื่อคืนฟิลโฟเดนก็โชว์ผลงานได้ไม่โอเคเลยถูกเปลี่ยนออก เอาเฟอร์รันตอเรสลงมาครับแต่เฟอร์รันตอเรสก็ไม่ได้โชว์ ฟอร์มได้ดีครับในเกมเมื่อคืน เมื่อคืนผมมองว่าแมนซิตี้เล่นดีอยู่ก็คือมี เควินเดอบรอยน์ครับที่ว่ารู้สึกว่าเขาเต็มที่กับเกมมากกับริยัดมาเลสเนี่ยครับที่ว่าเป็น เต็มที่กับเกมมากจริงๆครับ เออ สำคัญสองคนนี้แต่ก็ผมสงสารเขาเหมือนกันนะครับ เป๊ป กาดิโอล่าให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่า ยังไงครับ เป๊ปกาดิโอล่าให้สัมภาษณ์ว่าเขายอมรับครับ ยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อคืนครับและยืนยันว่าจะหาทางแก้ไขจากความพ่ายแพ้สุดช็อกให้กับเลสเตอร์ในครั้งนี้ครับ ในผลสกอร์สองประตูต่อห้านะครับ ทีมของกุนซือชาวสเปนออกนำก่อนตั้งแต่ หัววันครับจากริยาดมาเลสแต่จากนั้นก็มาเสียจุดโทษ ถึงสามลูกซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับการเสียจุดโทษสามประตูนี่คือจะกลับมาชนะนี่มันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ เกมเกมหนึ่งนะครับการเสียถึงสามจุดโทษนี่คือว่าเยอะมากครับน้อยน้อยครั้งนะที่ว่าเราจะเห็นการเสียจุดโทษ ในนัดหนึ่งถึงสามครั้งนะเสียจุดโทษนะครับในนัดหนึ่งถึงสามครั้งนี้คือว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ เป๊ป ให้สัมภาษณ์ว่า เราเล่นกันได้ดีในครึ่งแรกนะครับและทำประตูได้ไว แต่เลสเตอร์เขาตั้งรับ และมันไม่ง่ายเลยเป๊ปได้กล่าวไว้นะครับ เป๊ปยอมรับว่าเราเล่นได้ดีนะครับในช่วงต้นเกมนะครับในช่วงหนึ่งนาทีแรกถึงสามสิบนาทีแรกนี่เราเล่นได้ดีมากครับแต่ว่าเหมือนกับเรากดดันตัวเองไปนะครับในการที่ว่าต้องการได้ประตูที่สองประตูที่สามครับคือนักเตะแมนซิตี้เล่นเกมมากเกินไปครับคือเรา press สูงครับ press สูงแต่ว่าทางเลสเตอร์ซิตี้นี่เขาคือตั้งรับนะครับตั้งรับแล้วก็รอเกมสวนกลับนะครับคือเขารอรอจังหวะสวนกลับอย่างเดียวเลยครับเขาวางหมากนี้มาเพราะว่าเขามองเห็นแมนซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วก็ผิดพลาดในการ เกมรับครับคือ แมนซิตี้ต้องแก้ลูกลูกสวนกลับเนี่ยครับเป็นจุดที่ว่ามีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับของแมนซิตี้ แป๊บให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่านะครับ เมื่อคืนนี้เราได้สร้างสรรค์เกมนะครับได้สร้างสรรค์โอกาสเกมได้แบบเป็นสิบครั้งนะครับมีโอกาสแบบสร้างสรรค์โอกาสแต่ว่าเราไม่สามารถจบสกอร์ได้ครับเรามีปัญหากับ เกมด้านหน้าครับกับนักเตะบาดเจ็บหลายรายครับ เมื่อคืนนี้เอมาริกลาบ็อกนี่มีชื่ออยู่ใน line up ตัวสำรองนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าลาบ็อกนี่ก็จะน่าได้ลงแน่นอนครับแต่ เกมมันคือหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับการที่ว่าเปลี่ยน ดีแลบลงมาเพื่อว่าต้องการยิงประตูที่สองแมนซิตี้ต้องการประตูขึ้นนำครับทำให้เอเมริกลาบ็อกไม่ได้ลงมาครับเพราะว่าทีมต้องการตัวรุกเข้ามาเสริมนะครับ เป๊ปออกมายอมรับเลยนะครับว่า ผมยอมรับความพ่ายแพ้ครับ แต่ผมจะหาทางแก้ไขครับหาทางแก้ไขแล้วว่าให้มันดีขึ้นครับและจะแก้จุดนี้ให้ได้ครับแก้จุดที่ว่าการสวนกลับของคู่แข่งเนี่ยครับการสวนกลับของคู่แข่งเราเห็นกันที่เกมที่ว่าแมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลในฤดูกาลที่แล้วในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับนัดนั้นก็ เป็นสไตล์นี้เลยครับสไตล์นี้นะครับอาร์เซนอลใช้ ใช้ลูกเล่นแบบนี้นะครับที่ว่าการสวนกลับโดยการวางบอลของเทียนี่ครับวางบอลให้เอเมริกโอบาเบยองยิงเข้าไปแล้วก็ จำเกมกับลียงได้ไหมครับลียงที่ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนซิตี้แพ้ตกรอบครับนั้นนั้นก็ลียง ตั้งรับเกมต่ำนะครับเพื่อรอเกมสวนกลับครับแล้วก็แมนซิตี้ก็เสียไปตามคาดครับ จุด จะบอกว่าเสียใจก็เสียใจเหมือนกันนะครับว่าทีมแพ้แต่ว่าไม่เป็นไรครับ พรีเมียร์ลีกเพิ่งเริ่มมาสองนัดนะครับสำหรับแมนซิตี้เพิ่งแข่งมาเป็นนัดที่สองนะครับนัดแรกชนะวูฟแฮมตันมาได้สามประตูต่อหนึ่งนัดที่สองนี่ไปแพ้แบบพลิกล็อกให้กับเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อห้านะครับถือว่าตอนนี้เราชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่นะครับ แต่ ยังเหลือแต้มให้เราเก็บอีกร้อย แปดแต้มนะตอนนี้ที่ว่าผมมองอยู่หนึ่งร้อยแปดแต้มนะเหลือการแข่งขันอีกสามสิบหกนัดผมคิดว่า แมนตี้กลับมาได้ครับกลับมาได้แน่นอนครับเพราะว่า หลังจากเกมนี้คือเรามีเกม นัดต่อไปนี่คือคาราบาวครับนะครับ ที่ว่าเราจะออกไปเยือนเยือนเบอร์ลี่ครับแล้วก็ เราจะไป เยือนลีดยูไนเต็ด วันที่สามนะครับ หลังจากนั้นนี่จะพักเบรกยาวสองสัปดาห์นะครับในสองสัปดาห์นั้นผมคิดว่าแมนตี้นักเตะจะกลับมาครับกลับมาหมดครับไม่ว่าจะเป็นกุนอาเกโรไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเซซุสไม่ว่าจะเป็นอามาริกลาป็อกนี่ฟิตเต็มร้อยแน่นอนครับ หรือว่าจะเป็นรูเบนกาซีรูเบนดีแอสนะครับไม่ใช่รูเบนกาเซียนะครับขอโทษด้วยนะครับรูเบนดีแอสที่ว่ากองหลังตัวใหม่ที่แมนซิตี้ได้เข้ามาแล้วนะครับชัวร์ๆครับคือ transfer แล้วนะครับแน่นอนครับตัวนี้รูเบนดีแอส แล้วก็เบร์นาร์โดซิลวากลับมาแน่นอนครับเจ้ากันเซโล หรือว่าจะเป็น ใครครับ ทุกคนนะครับจอห์นสโตนคือว่าแมนตี้จะครบครบชุดใน ช่วงพัก week นะครับแมนตี้จะกลับมาครบแน่ครับ แล้วก็ผมขอพูดเรื่องขอพูดเรื่องอาร์เซนอลนะครับบิ๊กแมตช์ประจำคืนนี้นะครับคืนนี้นี่มันแน่ครับพลาดไม่ได้ครับ ผมต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับคืนนี้อยากดูมากคู่นี้สำหรับอาร์เซนอลครับวันนี้ เอ่ออาร์เซนอล จะบุกไปเยือน แชมป์เก่าครับลิเวอร์พูลนัดนี้นี่โอ้โหผมบอกเลยว่ามันแน่นอนครับเพราะว่า คือ แบบ เจอร์เก้นคล็อปนี่เขา ต้องการล้างแค้นนะครับเพราะว่าสองนัดหลังสุดนี่เจอกันมานี่เป็นลิเวอร์นะครับที่แพ้นะครับแพ้อาร์เซนอลไปแพ้ในเอมิเรตส์สเตเดียมในท้ายฤดูกาลที่แล้วไปสองประตูหนึ่งแบบ ถูกลูกสวนกลับเหมือนกันนะแล้วก็มาแพ้ใน เอ่อคาร์ลิงคัพนะที่ว่าแพ้จุดโทษนะครับเอ่อเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปบอกเลยนะครับว่าคือเขาต้องการชัยชนะครับต้องการ ชัยชนะแบบปรับทีมแบบเต็มสูบแน่นอนคืนนี้นี่คือว่าทั้งสองทีมนี่ผลงานดีมากครับ ลิเวอร์พูลเปิดหัวมาสองนัดแรกนี่ชนะมาอย่างสวยงามครับ นัดแรกเล่นในบ้านชนะลีดยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อสามนะครับเป็น แฮตทริกของมูฮัมเหม็ดซาร่าด้วยครับส่วนนัดที่สองนี่บุกไป ชนะเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับสองประตูต่อศูนย์นัดนั้นได้ประตูจากซาดิโอมาเน่ทั้งสองประตูนะครับ ส่วนอาร์เซนอล สองเกมในลีกที่ผ่านมานะครับ นัดแรกบุกไปชนะฟูแล่มครับสามประตูต่อศูนย์นัดที่สองนี่เล่นในบ้านชนะเวสต์แฮมไปสองประตูต่อหนึ่งครับ สองทีมนี้นะครับ สองทีมนี้ฟอร์มหลังสุดนี่ดีมากครับฟอร์มหลังสุดของทั้งสองทีมดีมากผมยอมรับครับว่าทั้งสองทีมนี้ดีมากครับ สามหัวที่เปิดมารวมคาราบาวครับลิเวอร์ชนะคาราบาวครับไป เจ็ดประตูต่อสองนะครับชนะลินคอล์นอาร์เซนอลก็บุกไปชนะ เลสเตอร์สองประตูต่อศูนย์ถึงบ้านเลสเตอร์เลยนะครับ อาร์เซนอลปีนี้ปรับทีมได้ดีมากครับอาร์เตต้าผมยอมรับว่าเขา โอ้โหประสบความสำเร็จมากในปีนี้น่าจะเป็นปีที่เขามีลุ้น top four ครับเป็นทำเลทองครับ สำหรับทีมโดยรวมนะครับคืนนี้สำหรับทีมโดยรวมนะครับ ลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับเจอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลครับ เพิ่งเสียจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปนะครับจากการบาดเจ็บ สมทบกับอเล็ก ช็อกเด็กเชมเบอร์เลนนะครับผมอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะครับไปจากอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนอลิสซองเบเกอร์โจโกเมส ฟาบินโยเกอิต้า โรเบอร์สัน หรือว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่า แล้วก็ ฟาบิโอ โมฮัมเหม็ดซาน่าแล้วก็ โรเบโตฟิมิโน ซาดิโอมาเน่ครบทีมครับแล้วก็คืนนี้จัดทีเด็ดครับเตียโกอาคันตาร่าครับที่ว่าตอบโจทย์ให้กับทีมมากแน่นอนครับคืนนี้จัดเตียโกอาคันตาร่าลงเป็นตัวจริงต้นเกมเลยแน่นอนครับคือเจนคล็อปเอาจริงครับตอนนี้ต้องการชัยชนะครับต้องการชัยชนะเต็มร้อยครับผมคิดว่าเจนคล็อปต้องเอาครับ มาฟังทางดาทางด้าน อาร์เซนอลกันบ้างนะครับอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับวันนี้ไปไปเยือนนะครับไปเยือนอาร์เซนอล ไปเยือนวันนี้ อาร์เซนอลปีแล้วก็ประสบความสำเร็จครับได้แชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองในการชนะ เชลซีครับ ได้แชมป์เอฟครับแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็พ่วงด้วยคาร์ลิงครับก็เป็นผลงานที่ดีของมิเกลอาร์เตต้านะครับ เกมนี้มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอล อาจจะมี list นักเตะบาดเจ็บทั้ง มุตตาฟี่คัสลัฟแชมเบอร์นะครับ เปาโลมาลียังไม่ฟิตกลับมานะครับแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับรวมทั้งต้องทดสอบความฟิตของเคียแรนเทียนี่ครับ กับเซดริกโซอาเรสนะครับ อาร์เซนอลนี่คืนนี้มาแน่นอนครับแผน สามสี่สาม นะครับเป็นแผนแผนของเขาเลยครับแผนที่เขาใช้อยู่ประจำครับคือ สามสี่สาม ที่เขาใช้นี่ผมมั่นใจเลยครับคืนนี้ว่า สามสี่สาม ของอาร์เซนอลนี่ น่าจะเป็นดาวิดหลุยส์ครับเกมใหญ่วันนี้ผมคิดว่าอาร์เซนอลต้องใช้ดาวิดหลุยส์นี่เป็นตัว ตัวยืนแน่นอนครับตัวชัดเจนต้องเป็นดาวิดหลุยส์ครับเป็นเป็นกองกลางตัวหลักอยู่แล้วครับแล้วก็ อีกคนนึงก็มากาเบรียลมากันเยสนะครับที่ว่าย้ายมาแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีเลยครับตั้งแต่นัดแรกที่ว่าโขกประตู ที่สองให้อาร์เซนอลที่ว่ายิงฟูลแลมนะครับยังจำกันได้นะครับ กาเบรียลมากันเยสนะครับ แล้วก็ คาดว่านะครับกูรูหลายท่านคาดว่าเคแรนเทียนี่นัดนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ เอาละครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงที่ผมคาดว่าคืนนี้ที่ว่าจะทั้งสองทีมจะได้ลงนะครับ ผมคาดว่าลิเวอร์พูลนะครับ ในประตูนี้แน่นอนครับอลิซองแบ็คเกอร์ครับ นายด่านที่นัดที่แล้วกับเชลซีนี่เซฟจุดโทษได้อย่างสวยงามนะครับ ส่วนด้านขวานี่แน่นอนครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ จุดนี้นี่คือเขาเลยครับถือตัวเด่นครับ นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลที่แล้วนะครับ ด้านซ้ายจะใช้โรเบอร์สันนะครับ ส่วน กองหลัง เซนเตอร์กองหลังสองตัวนี้แน่นอนครับเวอร์จินฟานไดจับคู่กับโจโกเมสครับ แล้วก็จะมีกลางตัวรับนี่วันนี้จะใช้ฟาบินโยนะครับ ฟาบินโยเป็นกลางตัวรับครับ แล้วก็จะเป็น เวนนาดุมนะครับ จับคู่กับเตียโกอาคันตาร่าครับวันนี้อาคันตาร่าจะลงเป็น playmaker ตัวรุกนะครับ อาคันตาร่านี่คือเขาเล่นได้ได้หลายตำแหน่งมากนะครับ เขาโชว์เห็นการที่ว่าคว้าแชมป์กับ บาเยิร์นมิวนิกครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือว่า เขาเป็นนักเตะที่มี ประสบการณ์มากครับ แล้วก็เล่นได้ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ คือเกมรุกเขาก็เล่นดี เกมรับเขาก็เล่นดี ถือว่าเป็นกองกลางเชิงสูงคนหนึ่งเลยครับ ที่ว่า น่ากลัวในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ มาสามกองหน้านะครับสามกองหน้านี่ไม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 ่ต้องถามถึงนะครับสามกองหน้าแน่นอนครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับซาดิโอมาเน่ โรเบโตฟิมิโน่นะครับสามคนครับสามประสานแนวรุกนี่คือตัวจี๊ดที่ว่า เป็นเขาใช้เป็นตัวหลัก เป็นตัวอัด เกมตัวทำสกอร์มา สองฤดูกาลแล้วนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับ คาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงคืนนี้นะครับนายประตูนี่แบนเลโน่นะครับกองหลัง กาเบรียลมากันเยสนะครับ วันนี้จะยืนกองหลังคู่เป็นสามตัวมีกาเบรียลมากันเยสหนึ่งคนแล้วนะครับ คนที่สองนี่ดาวิดลุยแน่นอนครับ แล้วก็คีแรนเทียนี่ครับกูรูหลายท่านก็มองว่าคีแรนเทียนี่ ทดสอบความฟิตผ่านนะครับ ในการที่ว่าจะลงเจออาร์เซนอลในวันนี้นะเอ้ยจะลงเจอกับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ แล้วก็จะมี สี่ตัวในกลางนี่จะมีเฮกเตอร์เบเยรินครับนัดที่แล้วนี่โชว์ผลงานได้ดีครับในคาราบาวครับนะครับเฮกเตอร์เบเยรินครับ แล้วก็ กาบิซาก้านะครับ แล้วก็ จะมีเซ แดเนียลเซบายอสนะครับ เป็น playmaker ตัวรุกคู่กับบอกาโยซาก้านะครับ ดาวรุ่งที่ว่าอนาคตไกลของอาร์เซนอลอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สามประสานแนวหน้าของ ของอาร์เซนอลนี่แน่นอนครับ ด้านขวาจะเป็นวิลเลียมนะครับที่ว่า ได้มาฟรีนะครับฤดูกาลนี้วิลเลียมที่เข้ามาอาร์เซนอลฟรีนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ทันทีครับ นัดแรกสองแอสซิสต์แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากวิลเลียมครับวิลเลียมยึดตัวจริงแน่นัดนี้ครับยืนด้านขวานะครับ แล้วก็มีด้านซ้ายจะเป็นเอเมริกโอบาบิยองนะครับตัวทีเด็ดตัวจบสกอร์ของเขาเลยครับ โอบาบิยองนี่คือว่าคมมากครับผมบอกตรงเลยว่าเป็นกองหน้าที่คมมากถึงจะอายุเยอะแล้วก็ว่า ผมมองว่าในพรีเมียร์ลีก ชั่วโมงนี้ความคมนี่คือโอบาบิยองนี่คือคมสุดๆครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้าแน่นอนครับอเล็กซ์ ซองลากาแซกครับ อาจจะเบียดกับเอ่อ เอ็น เค ที นะครับ เอ็น เค ที ดาวรุ่งครับที่ว่าเล่นในทีมชาติอังกฤษอยู่ในยูชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ็น เค ที นะครับ ความน่าจะเป็นในเกมนี้นะครับผมคิดว่า เจนคล็อปเอาจริงครับเอาจริงคืนนี้ต้องการชัยชนะแน่นอนครับ ฟอร์มและหลังในทุกรายการกลับมายอดเยี่ยมด้วยครับการกลับเข้าวินเรียบครับสี่นัดหลังติดต่อกันพร้อมเกมลุก สอดเข้าประสานกันไหลลื่นมากครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ฟอร์มนี่ประสิทธิภาพลิเวอร์พูลดีมากคาดว่าลิเวอร์พูลเกมนี้มาเต็มสูบนะครับ คือเจอคล็อปต้องการเอาชัยชนะแน่นอนครับเพื่อล้างแค้นอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลก็ความพร้อมของอาร์เซนอลก็เหมือนกันครับอาร์เซนอลก็ไม่กลัวนะครับตอนนี้ก็คือไม่กลัวทีมไหนทั้งสิ้นครับก็คือเขามั่นใจครับอยู่ในช่วงมั่นใจมากครับ เจ็ด เจ็ดเกมหลังนะครับเจ็ดเกมหลังของอาร์เซนอลนี่คือไม่แพ้ใครเลยนะครับเจ็ดเกมหลังเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมาอาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยนะครับผมบอกไว้ครับชนะถึงหกเกมนะครับ หกเกมจากเจ็ดนัดหลังสุดแล้วก็ในเจ็ดนัดหลังสุดนี่มีชนะ ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีในเอฟเอคัพจะเป็น ลิเวอร์พูลในบอลลีกในท้ายฤดูกาลแล้วก็มาชนะในคาร์ลิ่งชนะลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะ แมนซิตี้นะครับในไอ เอฟเอคัพรอบรองนะครับ ผมคาดว่าผลคืนนี้ครับผมไม่กล้าออกความเห็นก่อนนะครับแต่ผมว่า มันจะเป็นเกมที่มันแน่นอนนะเพราะว่า มันเบียดเบียดกันนะครับสูสีครับคู่นี้สูสีแต่ว่าเจอคล็อปเอาจริงครับ เอาจริงมากในเกมนี้ แต่ผมว่าผมคิดว่าอาร์เตต้า ก็คือลูกทีมเขาอยู่ในช่วงความมั่นใจมากครับในนัดนี้ ผมว่าเกมนี้มันครับ อย่าพลาดครับอาร์เซนอลกับ ลิเวอร์พูลคืนนี้นะครับ ผมโอเรือใบ ครับ ขอ จากไปก่อนนะครับจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ